ร้านอาหารคนตาบอด simulator เอ๊บร้านเปิดยังครับ ร้านเปิดยังครับ แหมคุณตาบอด ยังค่ะ ยังค่ะ เฮ้ย คนมารอเต็มเลย คุณต้องรีบแล้วนะ คุณตาบอดทำอาหารได้เหรอ ไม่บอดค่ะ แต่แค่สายตาสั้นค่ะ โอเค
บริการดี
บริการดีอะไรเขายังไม่เปิดร้านเลย อ้าวทำไมคุณไม่ตั้งร้านอาหารคนสายตาสั้น
ง่วงเกิน
นอนนอน
พิมพ์ไม่ถูกละ ไม่น่าแอบแม่เล่นเกมเลย
แม่ตีแน่
หยอกหยอก
เปิดแล้ว มีอะไรแซ่บๆบ้าง แนะนำข้าวผัดหมออ้อยใส่พริกเลยค่ะ ฮะ เอามาหนึ่งจาน จัดไป เฮ้ยแล้วครัวอ๋อต้องเดินไปในบ้านเลยเหรอ
นายคิดว่าเราโตไหม
โตดิ ไอ้พวกอาดัมทั้งหลาย
เค ผ่านไปแล้วกี่ชั่วโมง ขอไก่หนึ่งที่
รับอะไรดีคะ
ผิดผิด
ของผมได้ยัง
ขอไก่หนึ่งอัน
ได้แล้ว ไหนเอามา ผัดอ้อยอ่ะ หมออ้อยย้อมสี ย้อมสีอะไร เขียว อร่อยดีแต่ติดฟันไปหน่อย สามสิบบาท หกสิบได้ไหมคนกันเอง ได้หมดจ้า เอาไป